เอานะพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีของไทยถ้าพูดแบบนี้แล้วก็นะ คิดแบบนี้ก็คือนะประชาชนชอบแน่นอนแต่มึงอย่ามีแผนการมีเล่ห์เหลี่ยมนะถ้ามึงมีเล่ห์เหลี่ยมพยายามที่เบี่ยงเบนประเด็นนะให้คนสนใจมาทางตะเข็บชายแดนและน้ำท่วมภาคใต้น้ำท่วมยายังมีอีกนะพี่น้องประชาชนเรามาดูกันครับมาคิดพร้อมกัน
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเราได้คุยกับคุณทรัมป์แล้วก็คุณอันวาหรือยังครับท่านนายก
ไม่คุยครับ
ไม่จำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนไหมครับ
นี่เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับ
กังวลว่าจะส่งผลต่อการเจรจาภาษีไหมครับ
ไม่กังวลครับ
อย่างเมื่อเช้าท่าน
โอเคนะ
อันวาก็มีการโพสต์
ไม่ได้โพสต์ให้ผมนะ
ปล่อย
ถ้า จะพูดเนี่ย ถ้าจะบอกให้ ประเทศไทยทำอะไร ผมก็วิงวอนว่า คนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นพยานควรจะต้องไปพูดให้กับคนที่รุกรานประเทศไทยให้หยุดการกระทำ เช่นนั้นเสียก่อนไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยเรา ยังต้องอดทนต่อไปยังต้อง หยุดยังต้อง ดำเนินการอะไรด้วยตัวเราเองไม่ได้มันเลยเวลานั้นไปแล้วนะครับถ้าอยากจะหยุดก็ไปบอกคนที่รุกรานเราให้หยุด
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เปิดก่อนนะคะท่านนายก
คุณเชื่อ คุณเชื่อกองทัพไทยหรือเชื่อศัตรูเราอะ ใช่ไหม คุณถามได้ยังไงว่าเขาก็บอก คุณเป็นคนไทย กองทัพไทยเป็นกองทัพที่เชื่อถือได้ รัฐบาลไทยเชื่อกองทัพไทยครับ
มันจะยืดเยื้อไหมคะท่านนายก
ก็นะครับถ้าเกิดเป็นอย่างที่นะเจตนารมณ์พูดจากใจจริงโอเคแต่อย่านะอย่ามาเหลี่ยมจัดนะพี่น้องประชาชนจับตาดูอยู่นะครับ